สวัสดีมาดูทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กันกับเกม Arena Breakout นะครับ วันนี้เนี่ยเราตั้งใจจะทำภารกิจตามหาของทอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ค่อนข้างสุ่มดวงนะ
เฮ้ยมันถึกจัง
แต่ถ้าใครไม่อยากสุ่มดวงก็แน่นอนไปเปิดตู้เซฟตามด่าน 2 ด่าน 3 ด่าน 4 หรือว่าคลังแสงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลุยคลังแสงด้วย แต่ตอนนี้ขอ
เฮ้ยมันตายไปเนี่ย <laughs> ยิงเป็น 10นัด
เขาเรียกว่าเก็บประสบการณ์การเล่นไปก่อนนะครับ เพราะว่าเล่นคนเดียวเนี่ยมันโคตรจะยากเลยเกมนี้
หมอ แขนหักขาหักโอ้โหทุกคนยิงเป็น 10นัด
แล้วผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่ผมเล่นมานะทุกคนผมไม่รู้กี่สิบชั่วโมงแล้วน่าจะ
เกาะอะไรเนี่ย เกาะสี่เหรอเกาะสี่หรือเกาะห้า
30 ชั่วโมงแล้วป่ะ
โอ้ขอยาหน่อยครับพี่ชาย
30 20 30 ชั่วโมงเนี้ยเนี่ย
โอ้โห
ผมยังไม่เคยเจอของทองสักชิ้นนะครับ
เกาะสี่
ก็เลยอยากจะทำภารกิจ
เฮ้ยปรสิต
ตามหาของทองมาดูซิว่าไอ้สิงโตที่เขาบอกว่าหาง่ายๆเนี่ยมันจะไปเจอหรือเปล่านะครับนี่มือใหม่แบบผมนะครับ
เอาไปขายโอ้โห เนี่ยนะครับคือใครที่เพิ่งเคยเล่นเกม
การที่เราใส่กระสุนเลเวลน้อยๆไปยิงคนเนี่ยยิงเป็น10นัดนะครับถึงจะตายเพราะฉะนั้นเรื่องกระสุนเนี่ยสำคัญมากนะครับโอ้โหคือยิงเป็น10นัดจริงๆอ่ะเมื่อกี้เนี้ยนะและนี่คือเหตุการณ์ที่ผมอับอายที่สุดในชีวิตนะครับในการเล่น
เฮ้ย มีคนยิงเก็บเสียง
Arena Breakout ไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกคนในระหว่างที่ผมกำลังหาของทองหากุญแจอยู่นะครับผม
มีคนแล้วล่ะทุกคน
เนี่ยอยู่บนหัวเราหมดเลย เสียเปรียบจังวะ กระสุนจะหมดแล้วครับ กระสุนผมมี2แม็กอะ เหลือครึ่งแม็ก2อันแล้วครับตอนนี้ มันคือ <laughs> มันจะปีนกำแพงเหรออุ้ยมันอยู่อะไรวะ ไอ้บ้า อุตส่าห์มาทำภารกิจหาของทอง มันจะอ้อมมายิงผมไปเนี่ย โอ้โหกระสุนหมด เหลือครึ่งแม็กแล้วครับ โดนข้างบนเนี่ยข้างบนมันจะกระโดดไปยิงผมไปเนี่ยโหกระสุน เหลืออยู่ทุกคนครึ่งหนึ่ง มันอ้อมว่ะ ชิมันอ้อมให้เพื่อนเว้ย เฮ้ย เอากระสุนหมด <laughs> ผมโดนอะไร ผมโดนหมัดต่อยหรือมีด เฮ้ยเมื่อกี้ผมโดนอะไร ไอคนนั้นมันก็กระสุนหมดเดี๋ยวก่อนทุกคนผมโดนเลยวะเนี่ยไอคนนั้นมันฉีกเว้ยมันโยนระเบิดใส่ผมเว้ยนี่มันเพื่อนมันกระโดดมาผมไม่ได้ยินอ่ะเกมนี้มันแบบ โหแล้วหันไปสวนแต่ว่ากระสุนหมดเหมือนกันครับโอ้โหมันเอามีดฟัน เต็มหน้าครับไม่รู้โดนตรงไหน คือเพื่อนเขาโยนระเบิดไปด้วยนะเว้ยเมื่อกี้ ไอ้บ้าเอ้ย เต็มกระบาลครับโอ้หัวแตกตายแบบอนาถาครับมีดฟันหัวนี่ทุกคนในระหว่างที่ผมตายนะครับแล้วก็ไปฟาร์มตัวแฝงนะผมไปเจอกุญแจทองเฉย
นาฬิกาแพงอยู่นะเฮ้ยกุญแจอะไรอ่ะ
ซึ่งนี่น่าจะเป็นของทองชิ้นแรกในเกมที่ผมเจอนะครับเดี๋ยวเราไป
กุญแจริมทะเล อุ้ย 50,000 เพิ่งเคยเจอครับของทอง
เอากุญแจทองเนี่ยไปเปิดที่ด่านช่องเขากันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นกุญแจตรง
โอ้โหเล่นตัวแฝงเจอเฉย ไอเวลาตั้งใจไปฟาร์มไม่เคยเจอสักชิ้นนะของทองผมบอกเลยนะทุกคน
บ้านริมทะเลนะเดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับว่าจะเจอของทองหรือเปล่า
ตั้งแต่ผม
อุ้ยมีคนไทยด้วยรอบนี้เราสุ่มครั้งแรกก่อนนะครับทุกคนเราสุ่มทีมมาก่อนนะ <laughs> คือจะไปเอาของทองสักทีผมกลัวตายครับไม่ใช่อะไรด่านนี้ผมจะไม่ค่อยชอบเล่นมันชอบเจอสไนซุ่มยิงบ่อยก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะเดี๋ยวเราจะรีบ ไปดูกันนะครับว่า กุญแจห้องนิรภัยไอ้กุญแจโรงรถเนี่ยเราเปิดอ่ะจะได้ของทองหรือเปล่าซึ่งเราก็จะเช็คที่ safe นะครับแล้วก็มีคนบอกว่ามันอยู่ตรงไอ้บ้านหลังนี้แหละ โอ้เอ้ยเอ้ยใครยิงอะไรกันไม่รู้ เพื่อนมีศัตรู เพื่อนเราไม่รู้ว่ามุ่งหน้ากันไปไหนนะครับเพื่อนเร็วฉันเจอศัตรู เราเดินไปเลยเราเดินนำไปเลยเดี๋ยวเรารีบไปหาเดี๋ยวเพื่อนผมว่าเพื่อนน่าจะเดินไปที่เดียวกันนั่นแหละ เจอคนดักปะเนี่ย เฮ้ยผู้แฝงเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ ผู้แฝงยังไม่เกิดคนครับ คนแน่ๆ อุ๊ยอุ๊ย กี่คนวะ ขึ้นไปแล้ว2 คนว่ะทุกคน เฮ้ยเอาโอเคเพื่อนเรามา เนี่ยมันจะชาร์จผมวะ อาจจะต้องยอมสละระเบิดหรือเปล่า เนี่ยอยู่หลังเนินนี้ครับต้องยอมเสียระเบิดแล้ว มันชาร์จผม2 คน กระสุนว่างเปล่าโอ้โหเปลืองกระสุนมากครับ ถ้าคนนี้ก็โอเคนะแต่ถ้าไม่ใช่คนนี้เอ้าโดนระเบิดผมว่าคนปะเนี่ยอย่างเงี้ย เช็คก่อนดิ คนจริงๆด้วยครับ เก็บ dog tag มาเผื่อว่าออกฉุกเฉินนะทุกคนมันจะมี ช่องทางที่ใช้ dog tag ในการเปิดอยู่นะ pack bundle หรือเปล่าวะผมเคยได้อยู่นะ โอ้โหกระสุนม่วงโอเคอยู่ครับเอากระสุนไปขายได้อยู่เราไม่ได้ใช้นะแต่ว่าเราไปขายได้โอ้โหกระสุนเต็ม max เลยเหรอแสดงว่าคนนี้มันโดนระเบิดผมเหรอในขณะที่เพื่อนกำลังยิงอยู่นะครับเราก็ฟาร์มเอาเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับมันคนหรือบอทอะ บอสเหรอ เนี่ยเสียงตรงเนี้ย เราจะ ไปลงรถทุกคน เนี่ยบอสปะเนี่ยหรือว่าคนวะ ช่วยด้วย อุ้ย อ๋อบอสโอ้โหมันยิง ไม่มีเป้ามันเล็งยากว่ะ
Nope.
อ้าวกระสุนหมดโอ้โหเอ้ย ซองอย่างรอกดยิงไม่ออกครับนึกว่า PUBG MOBILE อันนี้มันบอทนะครับบอทแต่ว่ามันยิงเราแรงมาก อุ้ย เอ้า มันโดนหัวไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยโอ้โหแขนหัก เพื่อนช่วยด้วย เจอบอทลุมยิง ไอพวกบอทยิงแรงเนี่ยเขาจะเรียกกันบอสป่ะคือโคตรแรงครับเนี่ยอีกคนนึง เข้าหัวไอ้บ้าเอ้ย แขนหักไปเลยครับตอนนี้โอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนะครับทุกคนลงรถ นี่ไง ถ้ามีกุญแจก็จะเปิดได้อย่างนี้นะครับเข้าไปก็จะได้อะไรเอ่ยหุ้ยตู้เซฟเดี๋ยวก่อนปิดก่อน ขอดูก่อนของทองของทองสิงโต สิงโตอยู่ตรงนี้แล้ว
Nope. Nope. Nope.
เพื่อนทำอะไรอ่ะ โหเพื่อนเปิดเซฟครับ น่าจะได้ของดีกว่าเราอ่ะหันมาเลยขอดูหน่อยดิเราได้อะไรวะเพื่อนน่าจะเปิดไปแล้วนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเปิดอาจารย์สุดท้ายไม่รู้เพื่อนเราเปิดไปหรือยังนะครับ หานานอย่างนี้
Nope.
โอ้โหทูบ็อกอย่าบอกว่าเพื่อนเปิดไปแล้ว เพื่อนได้สิงโตไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ยทำไมมันไม่ได้เลยเลยวะเดี๋ยวสงสัยเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมลองมาคนเดียวดีกว่าทุกคนจะได้เปิดทั้งหมดคนเดียวเลย โอ้โห คือไม่ได้เลยเลยครับทั้งเสื้อกันหนาวทั้ง กล่องนู่นเปิดนี่กระเป๋าเดินทางไม่เจออะไรเลยผมทำไมดวงดีจัง คนหรือเปล่าวะคือมันเสียงมันเป็นอย่างนั้นอะ เพื่อน อยู่กับเราหรือเปล่า เราก็ขอกำลังสนับสนุนเหมือนกันเนี่ย อุ้ย เพื่อนเรายิงไปแล้วครับ เพื่อนเราเรื่องว่ะเพื่อนได้ของทองใช่ไหมเนี่ย มีบอทมาครับ เฮ้ยมันยิงบอทมันยิงบอทมันยิงบอท ไปไหนแล้วอ่ะ มันคนนอนหรืออะไรวะน่ะฮะเฮ้ยคนเก็บของ เอาคนเดียวโอเค เสียงอะไรวะ คนเดียวเหรอ โอ้โหตัวแฝง บอทหรือตัวแฝงวะมีเสียงด้วยครับทุกคน แต่ว่าตัวแฝงมันก็มีเสียงเหมือนกันนะ ต้องระวังให้ดี เข้าหัวไม่รู้บอทหรือตัวแฝงครับ หมดเรื่องเนี่ย โอ้ยโมซินโดนขโมย scope ไป เพื่อนเราปะเนี่ยมี dog tag ด้วยไม่รู้นะ โอ้โหนี่มันของเพื่อนเรานี่หว่าอ่ะเดี๋ยวเก็บไปหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่า scope นี้น่าจะเป็นของศัตรูหรือเปล่าไม่รู้นะเก็บ dog tag ไปด้วยทุกคนเผื่อออกฉุกเฉิน โอเคไม่เป็นไรนะครับมันก็มีของเพื่อนบางชิ้นแต่ผมเก็บไปบางอันมันโคตรแพงเลยเพื่อนเอามาแบบอย่างเวอร์เลยนะคือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะครับถ้าเราเก็บของที่มันมีสัญลักษณ์รูปเพื่อนเนี่ยมันจะกลับคืนเจ้าของนะ โอเคไม่ได้เลยสรุปเดี๋ยวเรา ไปลุยคนเดียวดีกว่านะครับเดี๋ยวลองไปเปิดแบบคนเดียวเลยว่ามันจะได้หรือเปล่านะรอบนี้เราลุยคนเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะรีบวิ่งไปแบบไปเปิดตู้เซฟเลย3อันคนเดียวแล้วก็ไปหาสิงโตซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ยิงกันแล้ว ในขณะที่เขายิงกัน มาแล้วครับ โจรขโมยลงรถ ขอเถอะนะ ขอเถอะนะยังไม่มีใครเปิดอยู่แล้วนะครับปิดก่อน มาเร็ว ขอก่อน รูปปากรอ สิ่งที่ได้มาโอ้โหยาวๆแบบนี้โอ้โห โอ้ยหมวกเตา น่าเบื่อว่ะดวงผมไม่ดีได้สิงโตหรือได้ของทองที่ผมออกไปเลยนะครับ เปลืองกระสุนว่ะ ยิงบอทเปลืองกระสุนนะเนี่ย NPC บอสเนี่ย ยังไม่มีใครเก็บใช่ไหม ยังไม่มีใครเก็บใช่ไหมฉันพุ่งไปเลยระวังให้ดีนะทุกคนตอนเก็บเนี่ยบางทีคนมันดักยิงนะ เราต้องเช็คดีๆก่อนเก็บนะแต่ผมโอ้โหเรดาร์เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมมันเกลือจังทุกคน เนี่ยมีคนบอกว่าจริงๆมันจะมีสิงโตหรือเพชรวางไว้ตรงนี้นะ ทำไมผมไม่เจออะไรกับเขาเลยวะ ของก็แบบยังไม่ได้เปิดนะนี่เรามาคนแรกๆเลยนะครับคน หมดแล้วมะอันสุดท้ายแล้ว คือถ้าไม่ได้นี่ก็แสดงว่ามันอยู่ที่ดวงแล้วนะครับมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเกมแล้วเรา <laughs> คือไม่เจอเลยเว้ยทุกคนไม่ใช่แค่ตู้เซฟนะครับเนี่ยพวกกล่องแบบเนี้ยเนี่ยที่ผมเปิดแล้วก็กล่องพยาบาลกระเป๋า ใครวะตัวแฝงปะเนี่ย ไอ้นี่มันสเต็ปว่ะ สเต็ปแล้วเอง เฮ้ย ดังเอื้อดังเอื้อ ไม่รู้เอื้อเขาหรือเอื้อเรา ย้ำไปก่อนแต่น่าจะตายแล้วเหรอครับ โอ้โหเราก็แขนขาหักเหมือนกันไอ้บ้าเอ้ย น่าจะโดนอยู่นะครับ โอเคสรุปไม่ได้อะไรเลยทุกคนสรุปก็คือเกี่ยวกับดวงนะครับคือถ้าใครดวงดี ไม่ต้องเปิดตู้เซฟก็เจอของทองอ่ะ มีแต่ผมอะดวงไม่ค่อยดีว่ะไม่ถูกโฉลกอะไรกับเกมนี้ <laughs> ไอ้ป้าโอเคทุกคนก่อนจากกันไปไหนๆเราก็ไม่ได้ของทองแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการหาเงินง่ายๆกับวินสันนะครับก็คือการเทรดของไปขายนั่นเองสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้นะครับโอ้โหแล้วฝนตกหนักด้วยโอเคก็ถึงเวลาเลิกพอดี เราสามารถเทรดกับสายข่าวที่ชื่อว่าวินสันได้นะครับ เพราะว่าวินสันเนี่ยเขาจะมีให้เราแลกเปลี่ยนสินค้าที่จำกัดเวลาเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมก็คือเราสามารถเอาสินค้าพวกเนี้ยที่จำกัดเวลาเหล่านี้ ไปขายในตลาดได้ ซึ่งบางชิ้นน่ะเราแลกมาเอาไปขายได้ในราคาที่แพงกว่านะครับ แต่บางชิ้นก็จะถูกกว่านะ เพราะฉะนั้นต้องเช็คดีๆ เดี๋ยวผมจะลองซื้อขายให้ทุกคนดูแล้วกันว่าได้กำไรไหมบางชิ้นชิ้นไหนที่น่าจะได้กำไร โดยหลักๆก็น่าจะเป็นพวกยาพวกกระสุนปืน พวกเกราะพวกบวกอะไรแบบนี้นะครับ ยาแก้ปวดเนี่ยผมใช้บ่อยมากนะ เดี๋ยวผมลองดูหน่อยว่าเท่าไหร่อ่ะวิธีการเช็คนะครับก็คือให้เรากดไปที่ค้นหานี่แบบนี้ เราก็จะเห็นราคา9,000นะครับยาแก้ปวด อันนี้คือ 1 ชิ้นนะครับ 9,000 ถ้าเราต้องการเทรดหรือแลกออกไปก็คือต้องใช้นาฬิกาตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ นาฬิกา 2 ชิ้น แล้วก็ใช้ S cable นะครับ อีก 1 ชิ้น รวมเป็น 3 ชิ้น วิธีหาไงกดตรงคำว่ากรอกปุ๊บ มันก็จะขึ้นราคาของมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี่เห็นไหม20,000 เพื่อแลกยาแก้ปวด 3 อัน เมื่อกี้ราคาเท่าไหร่ อันละ 9,000 เท่ากับว่า 93 27 27,000หักภาษีก็น่าจะเหลือ 25,000ป่ะประมาณนี้ตีไปว่าถ้าเราขายได้ทั้งหมด เราจะได้กำไรประมาณ 5,000 4-5,000 ประมาณนี้ลองดูไหมถ้าเราอยากขายออกเร็วก็ราคาถูกกว่าตลาดนิดนึงตรงนี้เริ่มมีเหมือนจะมีคนมาเทรด 6 ชิ้นนะ เมื่อกี้ยัง 9,000 อยู่เลยเราลองขาย 3 ชิ้นในราคาชิ้นละโอ้ยอันนี้อย่ารีบกดนะครับทุกคนนี่คือ 3 ชิ้นนะ เราต้องตั้งดีๆนะครับ มันคือ 3 ชิ้น เดี๋ยวกำหนดเองก็ได้นะ จริงก็พิมพ์เอาก็ได้นะครับ ผมจะขายชิ้นละ 8988 เอาแบบตามเขาเลย 8988 อย่าไปกดราคากันเยอะนะครับ เดี๋ยวราคามันจะตก ชิ้นละ 8988 ดูให้ดีนะครับ อันนี้คือราคาขายต่อชิ้นนะ เราจะได้ทั้งหมด 26,900 หลังดำเนินการคุณจะได้รับ 25,000 ถ้าขายหมดเท่ากับผมจะได้กำไรประมาณ 4,000 กว่าบาทเกือบ 5,000 7,000 นะครับสำหรับกระสุน 90 นัดนะ ผมก็เลยแลกไปแล้วก็อีกอันนึงที่ผมแลกก็คือไอ้ตัวนี้ magazine ซึ่งผมไม่รู้มันจะออกเปล่า แต่มันค่อนข้างถูกดี คือมันขายอันละ 7,000 นะ แต่ว่า 7,000 เนี่ยคือใช้ชิ้นส่วนแรกแค่ 8,000 ก็คือได้ 3 ชิ้น เท่ากับว่า 3 ชิ้นก็ชิ้นละ 7,000 ก็ 21,000 เนาะขายออกมาจะได้ประมาณ 18,000 นะครับ ประมาณนี้ก็คือต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,000 ก็ได้กำไรเกือบเกือบหมื่นเลยนะ ผมก็เลยลองแลกไปขายดูชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็กระสุนอีกชุดหนึ่ง ส่วนไอยาแก้ปวดเนี่ยออกไปแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ขายออกหมดแล้วนะครับ ตอนแรกที่ไอเทมมันไม่ขึ้นเนี่ย ก็ AP ไม่ขึ้นเนี่ยมันเข้ามาแล้วนะครับ นี่ 25,000 25,000นะครับ ตรงนี้แล้วก็มี อะไรอีกเนี่ยกระสุนเนาะแล้วก็มี magazine ที่เราขายไปใช่ไหมไม่รู้ว่าเอ๊ะอะไรตลาดไอเทมที่ขายแล้วอะไรคือ 400 น่าจะเป็นกระสุน นี่รวมเบ็ดเสร็จที่เราได้ 40,000 นะครับ ได้ 40,000 บาท 40,000 บาทจากการแลกอะไรไปบ้าง ก็จะมียา AP นะครับ กระสุน อันนี้ 90 นัด 7.62 90 นัดเกาะเจาะ3นะ แล้วก็ magazine 3 อันนะครับ เป็น magazine drum 20 นัด 3 อัน ก็ขายได้หมดเลยได้ 40,000 รวมเบ็ดเสร็จก็กำไรนะกระสุนนี้รู้สึกผมจะขายได้ 15,000 นะครับ ทั้งหมดนะ 90 นัดกำไร 7,000 เนาะ7,000 บวก 7,000 บวก 5,000 ก็ตกเราได้กำไรทั้งหมด19,000 ถูกปะ 7,000 7,000 5,000 19,000 โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ได้กำไร 19,000 เลยนะ ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับสำหรับการเทรดของกับ NPC หรือว่าเทรดของกับสายข่าว ก็ไปลองดูแล้วกันแต่ต้องเช็คในตลาดดีๆนะ เพราะว่าบางชิ้นน่ะมันแพงกว่าในตลาดอีกเวลาเทรดนะครับ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ อย่าเผลอเพราะบางคนเห็นราคาตั้งไปกดปุ๊บแล้วรีบๆกดเนี่ย คือราคาอาจจะกดผิดอย่างเงี้ยก็ระวังให้ดีแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการเทรดของเพื่อหาเงินนะครับ อีกวิธีหนึ่งสำหรับมือใหม่ที่อาจจะยังไม่รู้นะ